สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ของชาว ราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนตุลาคมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนะคะอาจจะ ไม่ได้ตรงกับทุกๆท่าน อาจจะเป็นพลังงานของท่านในเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆเราได้ด้วยนะคะ ที่อยู่ในลัคนาราศีเดียวกันกับเรานะคะ พิมจะต้องบอกไว้ก่อนเนาะ เพราะว่ามันยังเป็นการดูแบบโดยรวมนะคะ การแบ่งแยกวันที่ของพิมพ์เป็นแบบไทยสามารถดูได้ที่ description ข้างล่างนะคะ ก่อนอื่นพวกเรามาขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานางฟ้านะคะ เจ้าชะตาของท่านที่ผ่านเข้ามารับชมคำทำนายทุกท่านนะคะ ได้โปรดอนุญาตเปิดทางเปิดกระแสจิตให้พิมพ์ได้เชื่อมต่อกับท่านได้ และได้รับรู้ถึงสถานการณ์อดีตปัจจุบันอนาคต สื่อสารออกมาผ่านทางหน้าไพ่ทุกสำรับที่พิมพ์จะใช้ทำนายณเวลานี้ตอนนี้ด้วยนะคะ พิมพ์จะเปิดไพ่ความรักความสัมพันธ์แบบโดยรวมทุกๆสถานะนะคะ เหมือนการเช็คพลังงานนั่นแหละค่ะว่าจะเป็นเรื่องราวของท่านใด หากไม่ใช่เรื่องราวของเราในเดือนนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องราวของเราในเดือนหน้านะคะ เจอกันใหม่ในคลิปของเดือนหน้าได้สำหรับท่านที่ไม่ได้มีพลังงานที่ตรงกันนะคะ อยู่ที่ช่วงจังหวะของโชคชะตานะคะ ช่วงจังหวะของ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาจะจัดสรรมาให้เราได้พบได้เจอกัน รับรู้เรื่องราวและได้รับคำแนะนำกันนะคะ วันนี้พิมพ์มา เกือบเช้าอะค่ะทุกคน ตอนพิมพ์อัดคลิปประมาณตีสาม <laughs> สะดุ้งตื่นขึ้นมาตอนนี้ก็เลยจะค่อนข้างพูดเสียงเบาหน่อยนะคะ มาเช็คพลังงานกันค่ะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภ Emperor นะคะ เด็กถือไม้เท้า ห้าถ้วย Lover นะคะ พลังงานเบื้องต้นที่พิมพ์เห็น พลังงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ พลังงานที่เกี่ยวข้องมีชาว ชาวราศี เมษลัคนาเมษ ชาวราศี ธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนู ชาวราศีธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก แล้วก็ชาวราศีเมถุนลัคนาเมถุนนะคะ พลังงานเบื้องต้น มันมีความรู้สึกว่าคุณ ยังรู้สึกเสียดาย เสียใจ หรือรู้สึกผิดกับอะไรบางอย่าง ที่คุณตัดสินใจลงไปด้วยความใจร้อน ด้วยอารมณ์ชั่ววูบ อาจจะมีปากเสียงกันในก่อนหน้านี้ หรือตัดสินใจ ทำอะไรบางอย่าง ในความสัมพันธ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือเป็นการทะเลาะเบาะแว้งก็แล้วแต่ แต่มันทำให้ตัวคุณยังรู้สึกผิดกับมัน หรือยังรู้สึกเสียดายมากๆนะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ คุณอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้ในตัวเองนะคะ คุณหรือเขาได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ เรียกว่าจะแสดงอำนาจเหนือคนรักอะค่ะ ตลอดเวลาเลย แล้วก็ค่อนข้างที่จะใจร้อนนะคะ ควบคุมตัว ควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ยากนิดนึง เวลาที่ มีปัญหาหรือโมโหอะไรมาเนี่ย จะลืมตั้งสติอะนะคะ เอถามว่าคุณยังรักเขาไหม คุณยังรักเขานะคะ คุณกับเขาค่อนข้างที่จะมีความรักที่ เรียกว่า ตอนรักก็คือรักกันมากนะคะ ตอนเวลาทะเลาะกันก็ใจร้อน อย่างเงี้ยได้นะคะ มาเรามาดูพลังงานต่อไปกันนะคะ พลังงานต่อไปของชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภในเดือน ตุลาคมนะคะ เดี๋ยวพิมพ์จะเปิดพลังงานของคุณและเขานะคะ ตอนนี้คุณเครียดนะคะ เครียดคิดมาก อาจจะเป็นคุณก็ได้ที่ตัดสินใจแบบด้วยอารมณ์มาก่อนหน้านี้ เขาเองก็ไม่ได้ยอมคุณนะคะ มีการฟาดฟัน มีการแบบ มีปากมีเสียงหรือต่อสู้กันด้วยคำพูดท่าทางอะไรก็ตามแต่ ในฝั่งของคุณคุณก็ยังเครียดนะคะ ยัง ยังวิตกกังวลกับเรื่องนี้อยู่ นึกถึงเรื่องราวที่เดินออกมานะคะ นึกถึงเรื่องราวที่ห่างหายกันไป เรื่องราวอาจจะสลับกันได้นะคะ แต่พิมพ์จะอ่านตามหน้าไพ่ก่อนนะ คือตัวคุณน่ะยังรักเขาอยู่นั่นแหละ แต่ด้วยอารมณ์ของคุณณตอนนั้น มันยังไม่ทันได้ตั้งสตินะคะ ตัดสินใจด้วยอารมณ์ได้ ออกมาก็ยังรักเขาอยู่นะคะ ยังรักอยู่ แต่ตอนนั้นมันหุนหันพลันแล่นเกินไป ทำให้คุณ เรียกว่าไม่ได้ถี่ถ้วนนะคะ ในการตัดสินใจ ตัวเขาเองนะตอนนั้นก็เป็นคนที่ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวชัดเจนมากเลย ถ้าเกิดว่าคุณไปแบบ ไปร้อนใส่เขา เขาเองก็ไม่ยอมคุณเช่นเดียวกันนะคะ เขารักความถูกต้องนะ คนนี้เขารักความถูกต้อง รักความยุติธรรม เขาอาจจะรู้สึกว่าในฝั่งของเขา เขาก็ทำถูก อ่า ในฝั่งของเขา เขาก็ เขาก็มีเหตุผลที่ ที่เขาจะบอกว่าเขาก็ไม่ได้ทำผิดนะ เอ่อ เขาก็ เหมือนแบบ ชัดเจนว่าตัวเอง เอ่อ เหมือน เหมือน เหมือนมี เหมือนเอาเหตุผลมาพูดแล้วว่า เขาทำแบบนี้ แบบนี้ มันเหตุผลแบบนี้ ซึ่งเขาก็ไม่ได้ผิด นะคะ แล้ว มีการแบบฟาดฟันอะ แล้วก็มี มีพิมพ์เห็นถึงความพยายามแล้วด้วยนะคะ ที่จะ ที่จะเคลียร์ ที่จะคุยกัน แต่มันน่าจะเป็นเรื่องของอารมณ์นะคะ ณ ตอนนี้ในทั้งสองฝั่งเลยที่ คุยกันเรื่องอารมณ์ คุณเจ็บปวดเสียใจในเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น แต่เดี๋ยวนะคะ มันเป็นเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องในเรื่องนี้ด้วยนะคะ คุณเองก็รู้สึกว่า คุณเองก็เสียใจอะ กับเหตุการณ์เนี้ย เลือกที่จะ หันหลังให้เขา ณ ณ ช่วงเวลานั้นน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณตัวเองมันไม่ไหว รู้สึกว่าตัวเองแบบอยากหลบหลีกออกมาก่อนจากสถานการณ์นั้น รู้สึกว่า คุณเองก็ไม่ได้ผิด เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ผิด เกิดแบบความใจร้อน เกิดแบบ ความขัดแย้งอะ ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวมันจะมีการเปลี่ยนแปลง หรือคุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงเหตุการณ์ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ที่มัน มีแต่เรื่องราวที่ ที่มันเคลียร์กันยาก ที่มัน ที่มันยังติด อ่า ที่มันยังค้างคา ที่มันยัง ยังอยาก ยังอยากรู้เรื่องราว ยังอยากแบบ อยากให้มันมีความชัดเจนอะไรตรงนั้นน่ะค่ะ พยายามที่จะเปลี่ยนให้มันดีขึ้น พยายามที่จะพูดคุยกันให้มันได้รับความยุติธรรม เกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายแล้ว แต่ ณ ตอนนั้นพวกคุณคุยกันไม่ได้ มันเป็นการคุยกันแบบโยนความผิดให้กันและกัน อะไรประมาณเนี้ย เป็นการที่แบบ ต่างคนก็ต่างคิดในมุมของตัวเองว่าเราก็มีเหตุผลที่ทำแบบนี้อะนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณ ดิวกับคน ชาวราศีธนูลัคนาธนูได้ด้วยนะคะ คุณทั้งคู่อะ รักกันมากนะคะ เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารกันขึ้นมา หรือมันเป็นการปัญหานี้มันเกิดขึ้นจาก การติดต่อสื่อสารเป็นหลักนะคะ เป็นหลักเลย ซึ่งแบบ อ่า พิมไม่รู้ว่าคุณมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับข้องกับใครอะไรมากมายไหม แต่ไพ่มันขึ้นประมาณว่าคุณปัญหาหลักของพวกคุณทั้งสองคนมันคือการสื่อสาร มันคือความใจร้อน มันคือการที่ โยนความผิดให้กันนะคะ ไม่ แบบ เรียกว่าใช้อัตราตัวตนของตัวเอง ในการคุยกันในการเคลียร์กันในครั้งนี้นะคะ แล้วก็ แต่คุณยังรักเขานะ ฝั่งเขาเขารู้สึกเหนื่อยอะ เขาบอกว่าเขาเหนื่อย เขาบอกว่า มันคุยกัน มัน เรารักกันนะ แต่เราคุยกันแล้ว เราคุยกันไม่ได้ เราเคลียร์กันไม่ได้ เราเคลียร์กันทีไรมันก็ยิ่งแย่ลง นี่คือสิ่งที่เขาบอกนะคะ ถามว่าเขารักคุณไหม เขายังรักนะคะ รักแล้วแบบรักมั่นคงกับคุณด้วย เพราะคนของคุณเป็นคนที่ค่อนข้าง เรียกว่าเทิดทูนความรัก อ่า ถ้าเขามีความรักเขาจะยกความรักแบบเป็น number one ในชีวิตของเขา แต่เขาก็เป็นคนที่ขี้หึงนะคะ อารมณ์แบบ อารมณ์แบบ รุนแรงเหมือนกัน อารมณ์แบบถ้าเขาไม่ผิดเขาก็ไม่ยอม ถ้าเขาไม่ผิดเขาก็ฟาดนะคะ หรือเขาเองก็มีเหตุผลในส่วน ในส่วนของเขา ส่วนตัวของเขาว่าเขาจะทำแบบเนี้ย มันถูก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็ไม่ได้ คุณก็ไม่ได้แบบ อ่ะ พิมพ์คิดว่าฝั่งคุณนะ ใจร้อนนะคะ คุณมากกว่าที่ใจร้อนเวลาคุยกันเนี่ย คุณมากกว่านะที่จะแบบถูกกระตุ้นแบบโมโหได้ง่ายกว่า อ่า แบบเขาเรียกว่าเปิดฉากนะ ได้เร็วกว่าเขาอะนะคะ แต่พิมพ์เห็นว่าคุณก็ยังรักเขานะ คุณยังรักเขาอยู่ แล้วคุณก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยอ่อนให้เขาเท่าไหร่ด้วยนะคะ ณ ตรงนี้ต้องใจเย็นๆหน่อยนะคะ เพราะคุณค่อนข้างที่จะใจร้อนเลยแหละ เรื่องของราว เรื่องราวของคุณกับเขามันเป็นในลักษณะของคนที่ เอ่อ เรียกว่าคู่รัก ก็ได้ เรียกว่าคู่กรรมก็ได้ด้วย มันเป็นในลักษณะที่เกิดมาเพื่อที่จะ เพื่อที่จะมาฟาดฟันซึ่งกันและกันนะคะ คุณต้องรักษาความบาลานซ์ตรงนี้ใหม่นะคะ คุณต้องลดอารมณ์ความใจร้อนของคุณลงมานะ คุณเองก็ค่อนข้างที่จะ มองไม่เห็นความผิดของตัวเองด้วยนะในบางครั้ง อันนี้พิมพ์ต้องขอโทษนะคะ พิมพ์จะต้องพูดตรงๆตามหน้าไพ่ เพราะเวลาพิมพ์อ่านไพ่พิมพ์จะไม่เข้าข้างใครเลยนะทุกคน คุณต้องแบบ ลดอารมณ์อ่ะ นี่คือสิ่งที่พิมพ์แนะนำ มันเป็นพลังงานของเนื้อคู่ทุกคน เป็นเนื้อคู่ที่รักกันมากด้วยนะคะ เนี่ยอย่างที่พิมพ์บอก เวลาคุณรักกันคุณก็รักกันมาก แต่เวลาทะเลาะกันก็คือเป็นฟืนเป็นไฟไม่ยอมลงให้กัน เป็นความรักที่เวลารักเวลาหลงกันก็คือแบบ อื้อหือ นะคะ สวีทหวาน แต่พอเวลาทะเลาะกันทีก็ไม่มีใครยอมให้ใครเลย เขารักคุณนะคะ ตอนเนี้ย เขาก็ไม่ยอมนะ ถ้าเกิดว่าคุยกันตอนนี้ตัวเขาเองเขาก็ไม่ยอมเหมือนกัน เพราะเขาคิดว่าเขาก็ไม่ได้ผิดนะคะ ในปัญหาที่เกิดขึ้น แต่เขายังรักคุณอยู่ คุณสองคนอาจจะเป็นคนที่ความคิดเนี่ยแตกต่างกันในคนละแง่เลย คุณคิดแบบนี้เขาคิดแบบนี้นะคะ มันเลยการเกิดการสื่อสารที่มัน เกิดการสื่อสารที่ ที่ ที่จะหา จะหาช่องทางที่มันลงตัว ได้ยากอะนะคะ แต่มันเป็นความรักที่มันมีความผูกพัน เป็นความรักที่ไปๆกลับๆ เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิก เดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ทะเลาะกันบ่อย <coughs> แต่ตัดกันยาก ในฝั่งของเขาตอนเนี้ย ถ้าเขาออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปก่อนหน้านี้ มันเป็น มันเป็นเพราะแบบเรื่องอารมณ์ของพวกคุณล้วนๆเลยค่ะ ไม่ได้เป็นเพราะบุคคลที่สามเลย ไม่ได้เป็นเพราะใครคนอื่นเลย แต่เป็นเพราะอารมณ์ของพวกคุณที่ ที่เขาเองเขารู้สึกเหนื่อย เขาเองเขารู้สึกว่า เขาพออะค่ะ แบบเขาหมดความพยายามอะที่จะอธิบายหมดความพยายามที่จะจะเคลียร์แล้ว เพราะว่าคุณเหมือนดูแล้วคุณไม่มีทางที่จะเข้าใจในตัวเขาได้เลย อันนี้เรื่องราวสลับกันได้ขอย้ำอีกทีนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ที่เลือกที่จะแบบ ไม่พยายามต่อแล้วมันเหนื่อย มันมีความรู้สึกเหนื่อยนะคะ ประมาณนี้ มาดูต่อ อือฮึ มันเป็นช่วงเวลานะคะทุกคน เป็นช่วงเวลาหนึ่งแหละที่พวกคุณอาจจะต้องห่างกันนะคะ เพราะตอนเนี้ย ตัวคุณเองอะ คุณก็ยังรักเขานะ แต่คุณรู้สึกว่าคุณเหมือนคุณแบบไม่พร้อมเหมือนกันที่จะยอมรับ ความจริงหรือไม่ยอม หรือจะยอมรับว่า ว่าตัวเองเป็นฝ่ายผิด แต่พิมพ์เห็น การเปลี่ยนแปลง การหมุนวนกลับมาของโชคชะตา นะคะ แล้วก็ Wheel of Fortune กับ The Sun ขึ้นมา เดี๋ยวพวกคุณจะได้ปรับความเข้าใจกันอยู่ดีนั่นแหละ เดี๋ยวยังไงคนของคุณเขาจะกลับมาหลังจากที่เขาดีขึ้น หรือมันเป็นการที่คุณต้องรู้สึกผิดด้วยตัวเองอะค่ะ แล้วต้องกลับมาง้อไปง้อเขา ต้องกลับไปอธิบายไปขอโอกาสจากเขาด้วยความใจเย็น อันเนี้ยโชคชะตาเขาเหมือนจะมาบอกคุณว่าคุณจะต้องปรับเปลี่ยนปรับปรุงตัวเอง เปลี่ยนแปลงทัศนคติและอารมณ์ของตัวเองลดลง ถ้าคุณยังมั่นคงกับเขา เพราะพิมเห็นว่าคุณกับเขาคือเนื้อคู่กันนะคะ แล้ว เป็นเนื้อ เป็นเรื่องราวของ เรียกว่าเป็นเนื้อคู่ที่ มันอยู่ด้วยกันไม่ได้ณตอนนี้เพราะมันยังถืออีโก้ถืออัตราตัวตนของกันของตัวเองอยู่นะคะ ในฝั่งของพวกคุณทั้งสองคน หรือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคือไม่ยอมเด็ดขาด เป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอ โชคชะตาของคุณเลยต้องแยกแยกพวกคุณออกจากกันนะคะ เขาเองเขาอาจจะรู้สึกเหนื่อย เขาอาจจะรู้สึกต้องไปหลบไปพักตัวไปพักฟื้นร่างกายจิตใจอะไรของเขาอะนะคะ แต่ในทางของคุณถ้าคุณอยากให้ความรักนี่เป็นคำแนะนำจากไพ่นะคะ พิมพ์รู้สึกเป็นการแนะนำของไพ่มากกว่า ว่าขอให้คุณใจเย็นลงแล้วก็วางอัตราตัวตนของตัวเองลงนะคะ พิมพ์ไม่เห็นว่าเขาจะไปมีคนอื่นจะไปมีใคร พิมพ์ยังเห็นว่าเขารักมั่นคงเพียงแค่คุณ ต่อให้เขาจะแบบทำตัวเหมือนเขาแบบมีคนคุย หรือทำตัวเหมือนมีคนอื่นในความสัมพันธ์เชื่อพิมพ์เถอะค่ะ จริงมันคือการที่แบบไปกระตุ้นให้คุณตื่นเท่านั้นเองนะคะ เขาไม่ได้รักใครเลยนอกจากคุณ เพราะเขามั่นคงอยู่ที่คุณแล้วเผลอๆคุณกับเขาในบางคนในบางกลุ่มนะคะ พิมเห็นว่าคุณกับเขาอยู่เป็นครอบครัวแต่งงานกันมาแล้ว มีคอมมิตเมนต์กันมาแล้วด้วย มันคือความมั่นคงของบ้าน แต่มันเป็นความมั่นคงที่พวกคุณยิ่งนานวัน ยิ่งฟาดฟันกันด้วยคำพูด ยิ่งทำร้ายความรู้สึกกันด้วยพฤติกรรมการกระทำอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความขัดแย้งนะคะ เกิดขึ้นกับพวกคุณตลอดเวลาเลย มันต้องลดตรงนี้ลงมา ซึ่งคุณนะจะต้องปรับ คนที่ใจร้อนอะ ใครก็ได้คุณหรือเขานะคะ จะต้องปรับปรุงนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ตรงนี้ให้ได้ก่อน ความสำเร็จนั้นถึงจะเกิดขึ้น ถ้าคุณอยากให้ The Sun ขึ้นมาในชีวิตของคุณกลับมามีความอบอุ่น กลับมามีความสุข ความประสบความสำเร็จในเรื่องราวของความรัก วางอัตราตัวตนของตัวเองลงมาค่ะ เนี่ยมันมีแต่ความขัดแย้ง ทะเลาะเบาะแว้ง สื่อสารกันไม่ได้เลยนะคะ คุณอาจจะดีลอยู่กับชาวราศีกุมลัคนากุมคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะคะ แอล จี บี ที ได้ด้วยนะคะ เขาแค่รู้สึกเหนื่อยอะค่ะ ที่เขาหายไปอะที่พิมพ์เห็น คุณละ คุณจะต้อง take action แล้วนะคะ ในปักนี้ชาวราศีพฤษภ คุณกับเขาอะคือเนื้อคู่กันนะ จะบอกให้แต่ต้องลดอัตราตัวตนของตัวเองลงมา ถ้าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปได้นะคะ มันเป็นการทดสอบของโชคชะตานะ ถ้าคุณยังไม่ตื่นรู้ในตัวเองนะคะ ไม่มีวันสมหวังนะ พิมพ์บอกไว้ก่อน ต้องทะเลาะกัน เหมือนได้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วคุณก็จะทะเลาะกันอีก ก็เป็นทุกข์กันอีก แล้วก็เดี๋ยวกลับไปแยกกันอยู่ ห่างหายกันไปอีก ติดต่อสื่อสารกันแบบมาบ้างไม่มาบ้าง เดี๋ยวความรักมันจะจืดชืดลงจริงๆในที่สุดนะคะ พิมพ์จะขยายด้วยไพ่ Oracle นะ เพื่อได้ดูว่าเรื่องราว ที่บาดหมางกันบ่อยๆเนี่ย มันเป็นเรื่องราวอะไร มีอะไรที่ต้องปรับจูนต้องแก้ไขกันนะคะ ไพ่สำรับนี้มัน จับไม่ถนัดนะคะทุกคน แป๊บหนึ่งนะคะ โอเค มาดูกัน คุณมีเรื่องราวอะไรปกปิด กันมาก่อนหน้านี้ด้วยไหมคะ มันเลยเป็นแบบที่มา เป็นชนวนของการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งและจบกันไป น่าจะเป็นคนที่จบกันไปแล้วด้วยนะ ห่างกันแล้ว นะคะ คุณมีอะไรบางอย่าง คุณหรือเขามีอะไรบางอย่างที่ไม่บอกไม่สื่อสารซึ่งกันและกันมาก่อนหน้านี้ ไม่พูดความจริงอะค่ะ คนของคุณเขาเป็นคนที่ชัดเจนต้องการความจริง แต่คุณให้ความจริงกับเขาไม่ได้ คุณยังมีเรื่องที่ ปิดบังซ่อนเร้นเขาอยู่เหมือนบอกแต่บอกไม่หมด พูดแต่พูดไม่หมดทุกเรื่อง มันทำให้ ตัวเขาเองเขามีเซนส์อะ เขารู้ว่าเขากำลังแบบโดนโกหกอยู่อย่างนี้ก็ได้ด้วยนะคะ หรือตัวคุณนะคะได้ด้วยมันสลับกันได้ ก็เลยมันต้องพังทลายมันต้องจบกันไป เป้าหมายของพวกคุณจริงๆมันไปในทิศทางเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วพวกคุณคือครอบครัว คือความรักที่มันอบอุ่น คืออนาคตที่มันแบบอยู่ด้วยกันจะไปจนแก่จนเฒ่าได้ แต่ พีมเห็นคน หนึ่ง พิมเห็นคนหนึ่งที่ ไม่พูดความจริง พยายาม เรียกว่าปิดหูปิดตาคู่ของตัวเอง ด้วยการปิดบัง ซ่อนเร้นหรือไม่พูดความจริงทั้งหมด อืม เป็นเรื่องราวของอะไรนะคะ พิมเห็นในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะ ไปทำอะไรผิดกับแบบ กับแบบเขาเรียกว่า เจ้าที่เจ้าทางหรือเปล่าคะ หรือคุณเคยไปบนบานศาลกล่าวอะไรไว้กับใครติด ติดในเรื่องนี้กับใครมาก่อนหรือเปล่า ถ้ามันติดในเรื่องนี้มันอาจจะทำให้คุณแบบเรียกว่าถ้าคุณเคยไปสัญญาไปแบบ อะไรกับใครไว้ ด้วยการแบบบนบานศาลกล่าวหรือเอ่ยคำสาบานอะไรก็แล้วแต่กับใครที่คนเก่าๆของคุณอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะทำให้คุณติดกับตรงนั้นไม่ทำไม่สามารถที่จะทำให้คุณแบบ มีความรักที่เข้าใจและแบบ เอ่อลงหลักปักฐานด้วยกันได้นะคะ เพราะมันติดติดสัญญาอะไรเงี้ยก็ไปแก้ซะนะคะ แล้วก็อีกกรณีหนึ่งคือ คุณสองคนอาจจะ ทำอะไรที่มันล่วงเกิน ต่อแบบผู้มีพระคุณไหมต่อแบบ เอ่ อะไรอะไรบางสิ่งบางอย่างอะค่ะ ที่ที่มองไม่เห็นนะก็ลองนึกดูแล้วก็ไปแก้กันนะคะ อืมนะ เดี๋ยวพวกคุณถ้าพวกคุณคุยกันน่ะ เดี๋ยวความสำเร็จมันจะเกิดขึ้น แต่อย่างที่พิมพ์บอกขอให้คุณน่ะ ลดอัตราตัวตนของตัวเองลงมาเชื่อมั่นในความรักของตัวเองให้มันมากขึ้นนะคะ เรื่องราวบางเรื่องที่ มันไม่ดีอะก็ ตัดไปซะนะคะ เดี๋ยวมันเพราะพวกคุณมันเป็นคู่กัน มันเป็นคู่ที่มีความหวังดี มีความรักให้ซึ่งกันและกันอยู่แล้ว อย่าให้มันมาพังเพราะอีโก้ของตัวเองอะนะ แล้วก็เพราะความลุ่มหลงความเผลอไผลอะไรบางอย่าง เพราะว่าพิมเห็นว่าพวกคุณมีบททดสอบในชีวิต มันเป็นบททดสอบที่ อาจจะ โอเค ถ้าถ้าใครในที่นี้มีมีแบบไปแอบคุยกับคนอื่น มีไปแบบแอบเปิดช้อยให้กับคนอื่น มันก็เป็นบททดสอบหนึ่งอะมามาทดสอบว่าจิตใจคุณมันมั่นคงเข้มแข็งกับคนที่คุณรักมากแค่ไหนอะค่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่การแอบคุยกับคนอื่น มันเป็นการทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกัน มันก็เหมือนแบบเป็นบททดสอบที่ให้พวกคุณรู้ว่า ในวันที่คนรักของเราไม่น่ารักอย่างเงี้ย เรายังจะรักเขามั่นคงอยู่ไหม มันประมาณเนี้ย แต่ความรักนี้มันจะ ไปได้สวยถ้าพวกคุณลดการฟาดฟันกันลงมานะคะ มีการแอบส่องแอบมองกันอยู่ห่างๆ แนะนำให้ไปปล่อยนกปล่อยปลานะคะ ไถ่ชีวิตสัตว์อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ แนะนำให้เรียกว่า ให้อิสระซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ อย่าไปควบคุม control ความสัมพันธ์มากเกินไป อย่าไปจับผิด อย่าไปจ้องจับผิด ในความสัมพันธ์นี้มากเกินไปนะคะ ไว้ใจคนที่เรารักให้มากๆ ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆศึกษาในพฤติกรรมบางอย่างของคนที่เรารัก ในบางสิ่งอาจจะเป็นนิสัยส่วนตัวของเขาจริงๆที่เขาไม่สามารถที่จะ ปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขได้ในทันที มันเป็นนิสัยส่วนตัว อ่า เหมือนว่าถ้าคุณรักเขาคุณจะต้องรับในนิสัยตรงนี้ของเขาให้ได้ เขารัก เอ่อ ถ้าเขารักคุณเขาเองก็ต้องรัก ที่เป็นตัวของตัวคุณ พยายามอย่าเปลี่ยนใครคนหนึ่งเพื่อเป็นในแบบที่เรารัก ที่เราชอบ ที่เราพอใจนะคะ อ่า แล้วมันจะอยู่ด้วยกันได้แบบสบายใจ นี่คือสิ่งที่ไพ่แนะนำนะคะ ขอให้คุณเรียนรู้ซึ่งกันและกันอย่างมีสติอย่างใจเย็น นะ ในเดือนนี้พิมพ์ไม่เห็นว่า ไม่เห็นว่าพวกคุณจะ ได้เลิกลากันขาดนะคะ เดี๋ยวจะได้มีการ กลับมาพูดคุยปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน แต่ ต้องอย่างที่พิมพ์แนะนำนะคะ ลดลงนะคะ อัตรา ตัวตนของตัวเอง มาเรามาดูช่วงเวลานะคะ ช่วงเวลาเขาจะแนะนำอะไรบ้าง ให้พี่ให้พี่เวลาเขาบอกเรานะคะ ถ้าคลิปนี้พิมพ์พูดเสียงเบาขอโทษด้วยนะคะทุกคน เหมือนที่บอกแหละมาดึก มาค่ะ ให้พี่เวลาอยากบอกอะไร หนึ่งสัปดาห์ เจ็ดวันฉันรักเธอ เหมือนอีกความหมายหนึ่งถ้าพิมพ์รู้สึกว่าเหมือนเขาบอกว่าคือรักตลอดไม่เคยไม่รักหายไปก็ไม่เคยไม่รักอะไรประมาณนี้นะคะ สิบหกวันเกินคาดกว่าที่คิดใช่ไหม อืม เหมือนแบบไพ่เขาจะบอกว่าคุณอาจจะคิดว่าเดี๋ยวทะเลาะกันประมาณอาทิตย์หนึ่งก็คุยกันแต่พอดีมัน บางคนก็หายไปตั้ง ตั้งสิบหกวันอะไรอย่างเงี้ย เอ่อ คิดว่าเราแบบ คงคิดว่าเราไม่หายไปนานขนาดนี้ใช่ไหมอะไรแบบนี้หรือเปล่า แล้วก็วันที่หนึ่งวันแห่งการเริ่มต้นใหม่ นะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันพลังงานสามใบนี้คือหนึ่งสัปดาห์สิบหกวันแล้วก็วันที่หนึ่งนะคะ มันจะเกิดเรื่องราวอะไรขึ้นในระหว่างความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณจะมีใครยอมลดอัตราตัวตนของตัวเองลงแล้วไปคุยกันด้วยความใจเย็นไหม Wheel of Fortune เกิดขึ้นแล้วนะคะ ขอให้ โชคชะตานี้ ในทางส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของเบื้องบนในอีกอีกฝั่งหนึ่งขอให้เป็นในเรื่องของตัวคุณเองที่จะกำหนดความรักของพวกคุณเองนะคะ ให้กลับมาเข้าใจซึ่งกันและกันได้นะคะ อือฮึ ประมาณนี้พิมพ์ขอเป็นกำลังใจให้มากๆนะคะ ชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่กดติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม ขอบคุณ การกดไลค์ การคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันเป็นกำลังใจดีๆให้กับพิมพ์ เสมอมาเลยนะคะ ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันเป็นเพื่อนกันมานะคะ ในในทุกๆคลิปแรนดอมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในเดือนหน้าหรือในคลิปแรนดอมหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ